สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับป้าหน่อยนะคะ ป้าหน่อยจากช่อง colourmelon by PaNoi นะวันนี้ป้าจะมาสอนชงโอวัลตินเย็นนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบเช่นกันนะคะ รับรองแก้วนี้กลมกล่อมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่โอวัลตินนะคะ 4 ช้อนชาพูนค่ะโอวัลตินที่ป้าใช้เป็นโอวัลตินสูตร 3 นะ เขาจะเหมาะสำหรับร้านชากาแฟนะคะ ตัวนี้จะเข้มข้นค่ะ ต่อมาเป็นครีมเทียมนะคะ ครีมเทียม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ป้าใช้ของดีมี่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แก้วนี้เราจะได้ความหวานจากตัวโอวัลตินแล้วนะคะ เราเลยใส่น้ำตาลแค่ครึ่งช้อนนะคะ ไม่งั้นมันจะหวานไปค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ ใช้ 100 ml ค่ะ คนให้ชงให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ต่อมาเป็นนมข้นหวานนะคะ 30 ml ค่ะ สูตรที่ป้าบอกเพื่อนๆเนี่ยเป็นสูตรของทางร้านเลยนะ ป้าใช้สูตรนี้ขายจริงๆนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ 60 ml ค่ะ ป้าจะพูดถึงเกี่ยวกับนมข้นจืดนิดนึงนะ ที่ป้าเลือกใช้เนี่ยค่ะ ป้าใช้ของคาร์เนชั่นรูปไข่เจียวนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเอ็กซ์ต้าเนาะที่เป็นรูปดอกกุหลาบขาวๆอะค่ะ อันนั้นเป็นครีมเทียมพร่องไขมันนะคะ สูตรที่ป้าใช้ขายเนี่ยก็คือมันมีครีมเทียมแล้วเนาะใส่ 2 ช้อน เพราะฉะนั้นตัวเอ็กซ์ต้าเนี่ยป้าจึงไม่ได้เลือกมาใช้นะคะ เพราะมันจะเพิ่มความเลี่ยนได้ค่ะ โอวัลตินเย็นแก้วนี้เป็นแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เพื่อนๆเตรียมน้ำแข็งพูนแก้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับโอวัลตินเย็นของเรานะคะ หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยสอบถามมาได้ที่คอมเมนต์นะคะ ป้ายินดีตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ